ด้วยความรักและความทนุถนอม ด้วยความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อมนุษย์ทุกคน และหนึ่งในนั้นที่พระเจ้าทรงสร้างด้วยความวิจิตร และพระองค์ทรงใส่ทุกส่วนในพระลักษณะของพระองค์ลงไปสู่ร่างของหญิงผู้นี้ นามของเธอคือจีน่า หญิงสาวที่พระเจ้าสร้างขึ้นด้วยความรักและความเอ็นดู พระเจ้าทรงสร้างเธอด้วยความทนุถนอม และได้มอบหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก หัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังความสุข ไว้ให้กับเธอได้ครอบครองมัน พระเจ้าได้ทรงสร้างเธอให้เป็นเสมือนดังพระลักษณะของพระองค์ เต็มไปด้วยความสุข ความชื่นชมยินดีและรอยยิ้ม เธอมีหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักที่มาจากพระเจ้า พระองค์ทรงใส่หัวใจนั้นให้กับเธอ และเธอก็รักในสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบให้ จีน่ารักและหวงแหนหัวใจนี้มาก และด้วยความสุขและความชื่นชมยินดีที่มีเต็มเปี่ยมในหัวใจของเธอ มีความสุขเหลือเกิน จีน่าเติบโตขึ้นมาในความดูแลของผู้ปกครองที่รักและเอาใจใส่เธอด้วยความรัก ความรักที่พระเจ้ามอบให้และความรักที่ผู้ปกครองมอบให้ทำให้เธออิ่มเอมและเต็มเปี่ยมล้นไปด้วยหัวใจแห่งความสุข พระเจ้าใส่ความรักให้เธอเต็มเปี่ยมเหลือเกิน ผู้ปกครองก็ใส่ความรักให้เธอ เอาใจใส่เธอดูแลเธอตลอดเวลาอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง ปัญหาแล้วก็ความวุ่นวายมากมาย การแข่งแย่งชิงดี สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตลุมล้อมจนทำให้ผู้ปกครองของเธอ ลืมและเผลอปล่อยปละละเลยที่จะใส่ใจในความรักที่มีต่อจีน่า ลืมจีน่าไปโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะมัวแต่ยุ่งอยู่กับการต่อสู้และดิ้นรนที่จะมีชีวิตอยู่ ปัญหามากมายที่เข้ามารุมล้อม หัวใจของจีน่าที่ได้มอบแด่ผู้ปกครองนั้น ก็ถูกโยนทิ้งไปอย่างไม่ใยดี หัวใจของเธอแตกสลาย ความรักที่เธอมีต่อผู้ปกครอง คนที่เธอไว้ใจ และดูแลเธอมาตลอด แตกสลาย เธอพยายามเก็บหัวใจนั้นขึ้นมาใหม่ ปรับปรุงมันใหม่ ทนุถนอมมันเหมือนเดิม ทำให้มันดีเหมือนเดิม ปกป้องมันด้วยความรัก จีน่ามีความสุขอีกครั้งที่จะเก็บหัวใจนี้ไว้ แต่แล้ววันหนึ่งจีน่าก็ได้มีสังคมใหม่ๆ มีเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิท เพื่อนรักที่สนุกสนานเฮฮากันตามภาษาวัยรุ่น อีกครั้งหนึ่งที่จีน่าได้เรียนรู้ที่จะมีความรัก เรียนรู้ที่จะได้แบ่งปันความรักนี้ให้กับเพื่อน เรียนรู้ที่จะมอบความรักและหัวใจที่เธอหวงแหนนั้นให้กับคนที่เธอรัก เพื่อนก็สนุกสนานแล้วก็มีความสุข เป็นเพื่อนที่สนิทกัน ไปเที่ยวด้วยกัน เล่นด้วยกัน แต่สุดท้ายแล้ว หัวใจของจีน่าก็ไร้ค่า กลายเป็นของเล่นของเพื่อน หัวใจที่เธอหวงแหนกลับกลายเป็นของเล่น เธอพยายามที่จะทนุถนอมมันอีกครั้ง แต่ด้วยการที่เธอได้มอบหัวใจดวงนี้ให้กับเพื่อนแล้ว และมันก็ตกลงอีกครั้งหนึ่ง หัวใจของจีน่าแตกสลายซ้ำสอง ความผิดหวังจากสิ่งที่เพื่อนได้ทำกับเธอ เพื่อนไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ เพราะหัวใจที่แตกสลายนั้นบุบสลายไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเพื่อนก็จากไป ความไว้ใจที่เธอมีต่อเพื่อนที่จะมอบความรักและหัวใจของเธอให้กับเพื่อน ก็สูญสิ้นลงไป อีกครั้งที่หัวใจของจีน่าต้องแตกสลาย เธอพยายามเก็บทุกเศษเสี้ยว ของหัวใจทุกชิ้นส่วน ปัดฝุ่นและดูแลมันอย่างดี ประกอบมันขึ้นมาใหม่ ให้เป็นหัวใจดวงเดิม แต่มันก็ได้แค่นั้น หัวใจดวงใหญ่ที่เคยใหญ่บัดนี้เล็กลง เล็กลงทุกที เธอคิดว่าเธอจะเก็บหัวใจดวงนี้ไว้อย่างทนุถนอมและจะไม่มอบให้กับใครอีก เข็ดขยาดกับการที่จะมอบหัวใจดวงนี้ให้กับใคร ขอเก็บมันไว้เพียงลำพังดีกว่า แต่แล้ววันหนึ่งความรักก็ไม่สามารถควบคุมได้ เธอได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ก้าวเข้ามาในชีวิตของเธอ คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เอาใจใส่และดูแลเธอ อ้อนวอนขอความรักจากเธอ สนใจเธอ ทุกอย่างแลดูจะดี ชายหนุ่มที่เข้ามาในชีวิตของเธอ จนจีน่าไม่รู้สึกระแวง แต่ก็เอายังไงดีนะ จะให้ไม่ให้ดี มีรักอีกสักทีคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง กุ๊กกิ๊กหวานแหววก็แลดูจะโรแมนติกกับสิ่งที่เกิดขึ้นในความรักครั้งใหม่ครั้งนี้ กับชายหนุ่มที่เธอคิดว่าเธอจะมอบใจดวงนี้ให้อีกครั้ง ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน ความรักหวานแหววที่เกิดขึ้นทำให้จีน่ามีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ เห็นช้างเป็นแมมมอธ และดูรักกัน ความรักนี่โรแมนติกเหลือเกิน ความรักของคู่รักหนุ่มสาว เขาพยายามที่จะขอความรักจากจีน่าเพิ่มมากขึ้น แต่เธอก็ยังลังเลระแวงแล้วก็สงสัยว่าถ้ามอบไปแล้วจะแตกสลายอีกหรือเปล่า แต่ชายหนุ่มก็ไม่ลดละความพยายาม หาสิ่งต่างๆมา ที่จะมอบให้กับ จีน่าเพื่อให้เธอตอบรับ และมอบหัวใจดวงนั้นให้กับเขา จีน่าก็ยังคงลังเลสงสัยดอกไม้ดอกเดียวจะพอหรอ แต่ก็ขวยเขินนะ แต่ในที่สุดดอกไม้ดอกนั้น ก็ทำให้เธอได้มอบหัวใจของเธอให้กับชายหนุ่มคนนี้อีกครั้งหนึ่ง ความรักก็แลดูจะโรแมนติกมากขึ้น ทุกอย่างแลดูไปได้ดี ทั้งคู่รักกันมากขึ้น มากขึ้น มีความรักซึ่งกันและกันอย่างเต็มเปี่ยมล้น เข้าใจซึ่งกันและกันอยู่เคียงข้างกัน จนในที่สุด ชายหนุ่มได้พบเห็นหญิงสาวที่ผ่านเข้ามา มือก็ยังถือหัวใจอยู่ แต่ตาก็มองไปที่หญิงสาวนั้น สิ่งที่ผ่านเข้ามาทำให้ชายหนุ่มไม่สามารถที่จะควบคุม ความรักที่มีต่อจีน่าได้ ผ่านมา ผ่านแล้วผ่านอีกก็ทำให้ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกว่า หัวใจที่มีอยู่นั้นมันช่างไร้ค่าเหลือเกิน มันไม่มีประโยชน์ เขวี้ยงมันทิ้งซะ เขาสลัดรักจีน่าอย่างไม่ใยดี ทำให้เธอต้องเจ็บปวดรวดร้าวอีกครั้ง แล้วมอบหัวใจแล้วมอบความรักของเขาให้กับหญิงสาวคนใหม่ และจากไปโดยไม่หันมาใยดีจีน่าเลยแม้แต่น้อย ทิ้งให้เธอทนทุกข์แต่เพียงลำพัง และเธอพยายามที่จะเก็บเศษเสี้ยวหัวใจที่แตกสลายทุกชิ้นของเธอ ก่อมันขึ้นมาใหม่ พยายามครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยน้ำตาที่อาบแก้ม ความเจ็บปวด ที่เธอถูกทอดทิ้งจากคนมากมายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเธอ กี่ครั้งแล้วล่ะ เธอพยายามที่จะกอบกู้มันขึ้นมา แต่หัวใจดวงนี้ไม่มีอะไรดีเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ทุกชิ้นส่วนในหัวใจแตกสลายไม่เหลือชิ้นดี ความทุกข์ทรมานครั้งนี้ทำให้จีน่าแทบเสียสติ มันไม่เหลืออะไรเลยเหรอ หัวใจดวงนี้หมดไปแล้ว ความหวังทั้งหมดของเธอก็หมดไป สูญสิ้นทั้งความสุข สูญสิ้นทั้งความชื่นชมยินดี ไม่มีหัวใจดวงที่เธอทนุถนอมอีกต่อไปแล้ว มันได้แตกสลายไปและไม่สามารถกอบกู้ได้อีกต่อไป แต่ณวันหนึ่ง เมื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้เสด็จเข้ามา พระองค์ทรงเป็นห่วงเธอ แต่ด้วยความเศร้าโศกทำให้เธอมองไม่เห็นความรักของพระเจ้า ความเสียใจทุกข์ระทมและจมอยู่กับความเจ็บปวดทั้งหมด เธอไม่สามารถให้อภัยใครได้ เธอเสียดายและเสียใจกับหัวใจที่เธอ ทำมันแตก แต่พระเยซูผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความรักได้เก็บทุกชิ้นส่วนในหัวใจของเธอขึ้นมาใหม่ เก็บขึ้นมาด้วยความรัก ความทนุถนอม และพระองค์ได้ทรง ก่อร่าง หัวใจดวงนี้ ขึ้นมาใหม่ พระองค์ทรงสร้างหัวใจดวงนี้ด้วยความรัก รักที่ไม่มีข้อแม้ของพระองค์ พระองค์ได้มอบหัวใจที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน คืนสู่จีน่าอีกครั้งหนึ่ง แต่ด้วยความเจ็บปวดที่เธอพบเจอมาทำให้เธอไม่สามารถที่จะให้อภัย ทำให้เธอยังคงเจ็บปวดอยู่ แต่เมื่อเธอได้เหลียวมองเห็นหัวใจดวงใหม่ที่สวยงาม หัวใจที่ perfect หัวใจที่สมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งทำให้เธอตื้นตันยินดีและมีความสุข ความชื่นชมยินดีและความสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าได้ทรงประทานโลกใบใหม่ให้เธอ และนำพาความเจ็บปวดทุกข์ใจปัญหาทุกอย่างที่เธอเคยเจอ ความทุกข์ท้อทั้งหมด พระองค์ได้เช็ดน้ำตาให้กับเธอ และคราบน้ำตาทุกหยดของเธอ พระองค์ก็ได้เก็บเอาไว้ พระองค์ได้ประทานหัวใจดวงใหม่ให้กับเธอ มอบความชื่นชมยินดีให้กับเธอ และมอบสันติสุขในหัวใจที่ไม่มีใครจะสามารถเอาไปจากจีน่าได้อีกต่อไป หัวใจดวงนี้สมบูรณ์แบบดังเดิม ความรักที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเธอทำให้เธอมีกำลังใจที่จะให้อภัยคนที่ทอดทิ้งเธออีกครั้งหนึ่ง ความรักที่พระเจ้าให้มีฤทธานุภาพและมีพลังมากมายเหลือเกิน ที่ทำให้เธอสามารถที่จะให้อภัยคนที่ทำให้เธอทุกข์ท้อใจ คนที่ทอดทิ้งเธอไป หรือแม้แต่คนที่เห็นหัวใจของเธอเป็นเพียงของเล่น ความรักของพระเจ้าโอบกอดทำให้เธอมีกำลังที่จะให้อภัยทุกๆคนที่ทำให้เธอต้องเจ็บปวด แม้แต่คนรักที่เธอคิดว่าเธอจะมอบชีวิตทั้งหมดให้กับเขา เธอก็สามารถให้อภัยได้ เพราะพระเยซูทรงรัก และพระเจ้าทรงให้หัวใจใหม่แก่เธอ เธอสามารถให้อภัยทุกคนได้ ความรักของพระคริสต์เปี่ยมล้นและบริบูรณ์ ขอพระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดในนามพระเยซูค่ะ